สมาขึ้นยาวก็ก่อยด้วย อันสุดเจ้าแต่ ได้มาสาย จึงมโนไว้ใจว่ามาอยู่จองต่างเสีย ต่อถึงเมืองโบราณ เข้ามาอยู่โบ
2 คำ มาเมื่อในคืนนี้เจ ลูนา สมาเป็นเดือน 7 เลยมาลูได้ 9 ค่ำ ค่ำ 8 วัน วันของโคตาน ญาติวังสาการ ภายพระสัตตาเขาเจ้า มีแก่เตียนขาคุณลูกเปียนเก้า ปลายเมตันตานเจ้า มีเก้าขาคุณคำ สมาเมื่อในคืนนี้ลูโน มีชื่อสายก็นำ กามี
สมาเมื่อในคืนนี้ดูนา มีชื่อสายก็นำ กามี มาจากเยอะเลยนะ ไอ้บ้อง
มาจากเยอะเลยนะ ไอ้บ้อง มาว่ามาเทียมที่กับผู้ค้าได้กันร้อยร้อยเนี่ย มาตั้งแต่พอให้ฟังเนาะ นี่ค่ะเนาะ 2 ก้อนเลย พวกเรากว้าง 3 ก้อนเลยเนาะ ตี้เฮือนอูซายีต่อนางแสงวัน kengtang นะ โคโลโคตาเฮือนอูซายีต่อนางแสงวัน kengtang ใน ยามพอเดียวไหนใน อันเป็นป้ายกอมตีกรรมการตำโมเดียและอุปราชาตำโมเดียตังเสี้ยง โดยเฉพาะหมอก้านเป็นพี่น้องธรรมะมิตรสวยวันนอกน้อยเว้งเขาเจ้าตังเสี้ยงใน เพื่อกันกะหาบอกโคโลโคตาน ตามที่ในเฮือนอูซายี ยามพอได้เจ้าของธรรมะแล้วกันเนาะ นั่นมันห่างหรือช่างแบบหนาเนี่ยเนาะ น่ะ อาจเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าตังเสี้ยง ถ้านั้นให้สังขายาผู้โสดา เนี่ย 2 ก้อนเลย พวกเรากว้าง 3 ก้อนเลยเนาะ
มาจากบ้านน้ำหมอยค่ะเนาะ เจิญฮับอาหาร เจิญฮับตางลู่ อันตี้ผ้าเต็นท์ต๋ามตี้ตางคณะกรรมการได้จัดเตรียมเอาไว้นั่นค่ะ ผมค่ะเนาะ นำโคตานแอ่วเวง มาสู่วัดพระธาตุเจียงตางตี้นี่ค่ะ ข้าเขาผู้เป๋นป้อแม่ออกก็ขอขอบคุณยินดี บ่ซ้ำเสียงค่ะ แล้วก็ป้อแม่ปี้น้องค่ะเนาะ ตี้อันจักไปปอกไปเวงไหนก็ขึ้นสามล้อได้ค่ะเนาะ สามล้อตี้อันได้มาจ่อยข้าเขานี่ค่ะเนาะ สามล้อตังเสี้ยงค่ะเนาะ ขึ้นได้ค่ะเนาะ ปอกเจ๋งบ้านน้ำหมอยเนาะ มาม่วนใจ๋ มา
เจ้าวันเจ้าเมืองเจ้าปอกเจ้าเกียรติ เจ้านั้นเจ้านี้ พี่น้องพี่ปางเขามาหับซองฟังตาน เลยกินเลยเหมือนสูงออกมาสังฆา กินอยู่ในใจเลย ปางนี้ตามอีกครบเป็นหลาย ปางปีที่มาอะไรอยู่ในตาน สามคืนสี่คืนแล้วเจ้า รายการมันสามสี่คืนแล้วนะ พวกผู้หญิงเขาก็ตั้งสามได้ อะไรวะ เดี๋ยว การได้เลยนั่ง